ฝนเท่าล่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง FC ช่องแสวงฟาร์ม Channel นะครับ มื้อนี้นะครับบ่าวต้อมได้มาถ่ายคลิปเปิดราคาควายให้ทางพี่น้อง FC และเกษตรกรนะครับ ผู้ที่เลี้ยงควายนะครับ ได้เบิ่งได้ชมนะครับ ได้เอาไปดูแลนะครับ ไปพัฒนาต่อนะครับ พี่น้อง คลิปนี้นะครับมีทั้งพ่อพันธุ์นะครับ และแม่พันธุ์ที่จะเปิดราคาให้ทางพี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ไปเบิ่งพร้อมกันนะครับ ว่าพี่เพิ่นจะเปิดราคาตัวใดและรายละเอียดของตัวควายจะเป็นยังไงนะครับ พี่น้องไปเบิ่งพร้อมกันครับ พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม
ผมชื่อเสน่ห์ครับผม ผมอยู่หนองทุ่มหนองทองครับ อยู่ตำบลทุ่งลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับผม
เบอร์โทร 0800796551 ครับ
ครับผมวันนี้อาจจะเปิดอีกตัวนะครับ
เมื่อนี้มี แม่สาวกับ ควายผู้ครับผม
ควายผู้เนาะ
พ่อพันธุ์ครับ
เอาควายตัวแรกก่อนนะครับ อันนี้คือพ่อพันธุ์เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับแม่น
ป๊าดเพิ่นมีความหนาความลึกนะครับ พี่น้อง
สายเพชรอุดรครับ
อ๋อเป็นสายเพชรอุดรบ่ครับ
แม่นครับ
เพิ่นมีความสูงหลายปานใดอ้าย
รับประกัน150ครับ
50เนาะ50เนาะ
ครับผม
ป๊าด ควายขึ้นคอแล้วนะครับ พี่น้อง
ครับผม
ความเชื่องเพิ่นมีเนาะอ้ายเนาะ
ขึ้นชี้ได้ครับผม
เดี๋ยวเบิ่งหน้าตานะครับ พี่น้อง โอ้หัวกะโหลกก็ต้องห่วงนะครับ พี่น้องหัวกะโหลกใหญ่นะครับ
ครับ
กระบาลเปิดนะครับ แขวบ่ได้คู่ง่าย
อ้วนสองคู่แล้วบ่ครับ
อันสองคู่เนาะควายประมาณ4
ครับผม
ปีนะครับ พี่น้อง
ประมาณนี้ครับ
กระบาลเปิดใหญ่นะครับ วงเขาเปิดกว้างนะครับ พี่น้องกะขนเขาใหญ่นะครับ มีตาแต้มแจ่มจ้ำนะครับคอสองอ่องนะครับถุงน่องขาวนะครับ กีบเล็บเพิ่นกะบ่ต้องห่วงนะครับ พี่น้องใหญ่หนานะครับ โอ้นี่กำลังเหี่ยวนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวถ่ายลำตัวรับข้างนะครับ เพิ่นเกิดจากแม่ใหญ่บ่อ้าย
แม่น140นี่แหละครับผม141 142ครับผม
โอ้142นะครับ แล้วความสูงเพิ่นได้150เนาะ
แม่นครับ
อันนี้คือบั้นท้ายนะครับ บั้นท้ายเพิ่นใหญ่นะครับขนหางใหญ่ หางดกนะครับ หางดำหางบ่ขาวนะครับ
รับประกันครับ รับประกันขาตกขาถอน
ไข่หำนี่ตรงเพียงดีนะครับ พี่น้อง โอ้แข้งขาใหญ่นะครับ โอ้แข้งขาสอนแข้งขาเพื่อน เอาเรียนราคาอาจจะเปิดไลน์ไปไหนครับ
เราจะเปิดไว้14ครับผม
14นี่คือ 140,000 บาทเนาะไอ้เนาะ
แมนแมน
อ๋อต่อรองก็ได้ปะครับ
แต่มีหน่อยนึงครับ
มีได้หนึ่งเนาะ เทียบพี่น้องท่านใดเพิ่นสนใจเอาไปคุ้มฝูงไม่ไอ้ เนาะ
ครับผม
มาคุยกันราคากันเนาะ
แมนแมน
ตัวนี้นี่น่าจะบ่ธรรมดานะครับพี่น้องผมเบิ่งแล้วเพิ่นเป็นควายที่ เนื้อหนังมังสาเพิ่นดีนะครับ มีความหนาความลึกนะครับ เป็นสไตล์เพชรอุดรนะครับ พี่น้อง พวกหางใหญ่ๆนะครับ เนื้อหลายๆหนังหนาๆนะครับ โอ้เหี่ยวโดดหน่อยเนาะ โอ้เหี่ยวโดดอยู่นะครับ พี่น้อง เอาสั้นให้พี่น้องนะครับ ถ้าเกิดเบิ้งแล้วก็อยากให้เบิ้งตัวจริงนะครับก็ให้เบิ้งได้ที่อยู่นะครับพี่เสน่ห์ไว้ให้ หน้าคลิปนะครับ พี่น้อง ไอเปิดไว้ในราคา140,000 บาทเนาะไอเนาะ
ครับผม
ครับสามารถต่อรองกันได้เลยนะครับ พี่น้อง เอาไอ้พายเบิ้งตัวไม้ครับ อ่ะมาเบิ้งแม่ที่สองเนาะไอเนาะ
ครับผมสวัสดีครับ
แม่นี่เพิ่นเป็น แม่สาวหรือลูกติดครับ
แม่สาวครับผม
เป็นแม่สาวนะครับ เพิ่นมีความสูงหลายปานใดครับไอ้
135รับประกัน135ครับ ไว้136ครับผม
อ๋อ เบิ่งแล้วความสูงความยาวเพิ่นได้นะครับ พี่น้อง กลายเป็นสายพัฒนานะครับ
ยืนดี
โอ้แต่ว่าแข้งขาเพิ่นดีๆนะครับ ไอ้เพิ่นมีเชื้อสายเล่ากอปะครับ
สายเพชรอุดรครับผม
สายเพชรอุดรนะครับโอ้ตัวปากกระบาลเพิ่นใหญ่หน่อยเนาะ
นะครับ
กระบาลใหญ่วงเขาเปิดนะครับ พี่น้องมีตาแต้มแจ่มจ้ำคอสองอ่องถุงน่องขาวกีบเล็บเพิ่นใหญ่เพิ่นหนาแข้งขาเพิ่นดีนะครับ พี่น้อง นี่เนาะสไตล์เพชรอุดรเนาะไอ้เนาะบอกพาวใหญ่นี่เนาะ
แม่นครับ
เพิ่นท้องบ่ครับสถานะเพิ่นไอ้
รับประกันท้องครับผม
ท้องตัวใดไว้ครับ
ท้องเก้าเจริญครับ
ได้มีใบบ่
มีครับ
เปิดตือยังไงนะครับ พี่น้องเก้าเจริญบิ๊กไอฟาร์มนะครับ มีใบมีหลอดชัดเจนเนาะไอ้เนาะ
แม่นแม่น
อันนี้หลอดนะครับ พี่น้อง
รับประกันเบิดตัวอย่างครับขาตกขาถอน
นี่วันผสมนะครับ มีเบอร์ ผสมเบอร์หมอนะครับ พี่น้องครบชัดเจนอยู่นะครับ ไปครับ บ่เรียงราคาได้ครับอาจจะเปิดไลน์ไปไหนครับ
อยากได้95ครับ
95โอ้ราคาต่ำแสนตัวไหนไอ้
แม่นแม่นครับ
โอ้ พอฟังนะครับ พี่น้อง ราคานี่สิเอาเลยบ่อ้ายหรือต่อได้บ่
เอาเลยครับแต่ว่าน้อยหนึง
เอาเลยบ่ <laughs> ต่อได้หน่อยนึงกันหน่อยเนาะ
แม่นแม่น
เอาต่อได้ค่าน้ำมูกน้ำมันก็ค่อยคุยกับพี่เสน่ห์แล้วเอานะครับ
ต่อได้มาก
พี่น้อง แต่ผมเบิ่งแล้วรับประกันท้องเนาะอ้าย
รับประกันครับรับประกันรับประกันเบิดทุกอย่างครับ
โอ้ในราคา 95,000 นะครับ พี่น้อง พอรุ่นพอฟังนะครับสำหรับผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ
สร้างเพียกครับสร้างเพียก
บันท้ายเพิ่นใหญ่นะครับโคนหางใหญ่หางดกหางดำหางบ่ขาวหัวนมสีเต้าบ่ครับ
รับประกันเบิดครับ แม่นครับ
ครบน้อยเนาะรับประกันขาดทุกขาดถอน
รับประกันเบิดทุกอย่างครับผม
ยางให้เบิ่งนะครับเพิ่นมีความสูง 135อะไรประกันมา35นะครับ
35รับประกัน135ครับ ไป 136ครับ
แต่เพิ่นจะมีความหนาอยู่นะครับ พี่น้องนี่ครับไอ้เราก็รับประกันทองพร้อมนะครับ พี่น้องเบื้องแล้วบ่มีตำหนินะครับ พี่น้องกระดูกแข้งขานะครับ เล็บเท้าเล็บตีนเพิ่นหนาดีนะครับ พี่น้อง เปิดไว้95,000พอฟังพอรุ่นนะครับสำหรับผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ พี่น้องแล้วทองเก้าเจริญพร้อมน้อยเนาะ
แม่นครับแม่น
โอ้คันใดตัวแม่มานี่บ่ธรรมดานะครับ พี่น้องบ่ต้องบอกเลยนะครับ ถ้าเกิดพี่น้องซื้อไปแล้วเลี้ยงได้นะครับให้เอาลูกเป็นตัวแม่นี่แสนอัพแน่นอนนะครับไอ้มีสองตัวแค่นี้เนาะ
แม่นครับแม่น
โอ้เอาสั้นให้ไอ้เสน่ห์บอกที่อยู่และเบอร์โทรท้ายคลิปอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อพี่น้องท่านใดสนใจมาตัวจริงครับ
เบอร์โทร 080 เบอร์โทร 0800796551 ที่อยู่บ้านหนองทุ่มหนองทองตำบลหนองลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับผมสำหรับมื้อนี้พี่เสน่ห์นะครับ ได้เปิดควายนะครับสองตัวนะครับ พี่น้องตัวหนึ่งคือควายผู้เนาะไอ้เนาะ
แม่นแม่นครับ
อาจจะเปิดไว้ในราคา140,000 บาทนะครับ และตัวที่สองคือแม่นางนะครับ
90 95ครับ
เปิดไว้95,000นะครับ พี่น้องราคากะค่อนข้างจะพอฟังอยู่พี่น้องท่านใดสนใจก็ค่อยคุยค่อยจานะครับ หรือมาเบิ่งตัวจริงอยู่หน้าคอกก็ได้เลยนะครับ พี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้ก็น่าพี่เสน่ห์เนาะ
สวัสดีครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวต้อมและพี่เสน่ห์นะครับก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ